อีต่อง หมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางหุบเขาที่มีหมอกปกคลุมตลอดทั้งปี แถมยังคงความสวยงามของธรรมชาติ บอกเลยว่าถ้าได้มาที่นี่นะ โคตรจะคุ้มเลย
พี่เจ๊
เอานี้นะครับ
เดี๋ยวพี่เขาพี่เขาบอกเขาจะจ่ายให้เรา
จ่ายอะไรวะ
เขาจ่ายค่าบัตรค่าเข้าเราทำไงดีวะ
แต่ค่าเข้านะ เอาให้เขาจ่ายเดี๋ยวให้เขาจ่ายไปก่อน
อ๋อแล้วพอเขาจ่ายเสร็จแล้วก็
ไม่เดี๋ยวพอเราเขาเราถึงที่พักแค่
เออ
แล้วก็คนลงทีละคนแล้วก็วิ่งหนี
โอเคตามนั้นเลยนะ
เขาตามเออ
เดี๋ยววิ่งหนีเลยนะ
ตามมาคิดตังค์กับกูนี่ดิ
เออไม่ก็บล็อกดิ
โอ้โห
บอกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไป
โหด
ก็ดี
ขึ้นรถเลย
ไปถึงแล้ว
จะเป็น ช้างเผือกเข้าไปเดินกันช่วงเดือนพฤศจิกา
อืม
ที่เขาเปิดให้เดือนให้เดินประมาณวันที่สี่พฤศจิกา
เฮ้ยมาเปล่า
เขาเปิดโทรจองก่อนล่วงหน้าหนึ่งอาทิตย์
โอ้ยหัวโขก
มาแรกๆดีแนะนำเพราะว่า มันยังสะอาดอยู่
อืม
เพราะว่าเขาเคลียร์
อ๋อเออเนินช้างเผือกคือคุณคุณว่ะ
มาช่วง
อ่ะเอาเอานี้ใส่กระเป๋า
ถ้าน้องมาช่วงแบบเดือนสองเดือนสามเดือนสองนี่คือแบบ
ซื้อให้
ว้าวุ่นแล้วจริงๆแต่ว่าถ้ามามา
ว้าวุ่นเลย
ว้าวุ่น
แรกๆแนะนำถ้าจะมาเพราะว่าตอนนั้นเขาจะพัฒนาก่อนที่จะ เปิดเนินช้างศึกไง
อ๋อ
ชาวบ้านที่เขาเป็นลูกลูกหาบก็จะไปพัฒนาก่อน
อ่าตั้งไว้
จากนั้นเนี่ยถ้าถ้าจะมาจริงๆแนะนำมาต้นๆจะดีมาก
เดี๋ยวมา
มันยังสะอาดอยู่มันสะอาดแหละแต่คราวเนี้ยอย่าลืมมันมันมันมีห้องน้ำแต่แบบต้องเข้าใจด้วยแรกๆมันจะดีกว่า
ห้องน้ำรวมอะส่วนรวม
เออ
อืม
ไปตรงนี้กันได้
ใครที่อยากมาก็มาได้นะ เนินช้างเผือกเขามีเดิน เดินอะไรวะ
เดินเขา
เดินเดินเขาเดินป่า
อืมอืม
มึงถ่ายกล้องมามึงถ่ายหันมาหันมาหาเราดิเดี๋ยวกูถ่ายอยู่
วะ
เขาพูดอะไรวะพี่เมื่อกี้พี่เขาพูดอะไรกูฟัง
นี่ไงจุดชมวิว จุดชมวิวแนว
ไม่รู้แค่ว่าเหมือน
เนินช้างเผือก
เขาเขาจะเปิดให้เดินช่วงพฤศจิกา
ไม่เนินเนินช้างเผือกมันมันมันมีเดินเขาเนี่ยเดินเดินเดินข้ามเขาอะ
อ่า
แต่ไกลจัดอืมเหมือนเดิน
เดินขึ้นไปยอดเขา
เขามีปักอยู่ กูเห็นอยู่กูเห็นคนยืนอยู่
หูยบอกเลยนี่ ไป
ตื่นเต้นเนี่ยแค่ป้าย
จุดชมวิวครับ จุดชมวิวเนินช้างเผือก เป็นที่อะไร โอ้ตัวสวยว่ะว่าถ่ายรูปป่ะ ฮะเออ ตัวถ่ายรูปป่ะ
ได้
เฮ้ยโล่ง เปลี่ยนหน้าตรงนะ
ยา
สวยตัว
โคตรสวย เออว่ะ โคตรสวย หายเหนื่อยเลยถือว่ามาคุ้มมากครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่อุทยาน ไม่ใช่อุทยาน น้ำตก อะไรนะกระดิ่งนะ
อะไรวะ ไม่รู้อะ
ชุกกระดิ่ง
ไม่รู้
น้ำตกอะไรพี่เฟิร์น เจ้ากระดิ่งเจ้ากระดิ่ง ไม่รู้จะไม่รู้ชื่อถูกป่ะ ก็เดินเข้าไปน้ำตกครับ นั่งรถมาโหมึนหัวมาก เส้นทาง
ก็ดีแล้วแหละที่มากับเขาอะ
ใช่หารถมาเองก็คือ จบ ตรงปกไหม ตรงปกไหม
ฮะ
ตรงปกไหม
สวยกว่าในรูปนะ
ใช่สวยกว่าเยอะเลย แค่ป้ายถึงแล้ว
โอ้ย
ดูอะไรกัน ฮะมีอะไรให้ดู เอ๊ะเขาบอกว่าน้ำตกเย็นลองชิมหน่อย ไม่เอาอ่ะ ไม่เอา เดี๋ยวขี่มานู่นน่ะ ไม่เห็นเรานู่นเขาขี่มาเนี่ย เรียบร้อย ดูอะไรกันออกไปได้แล้ว ดูนั่นแหละ เอ้ย ทำอะไรอ่ะ
แกงฟ้าหิน
อ่ะดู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  อะไรอ่ะ แค่นี้เอง โอเคนะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราก็ จะไปช่องมิตรภาพก่อน มันเป็น ที่สุดท้าย ของ นี่ น้ำตก จอกกระดิ่งจอกกระดิ่ง
ดินเจ้ากระดิ่ง
จอกกระดิ่ง บ๊ายบาย เดี๋ยวเราไปช่องมิตรภาพก่อนนะครับ เป็นที่สุดท้าย หน้ากูเย็นจัดเลย
ไม่เห็นบ้านด้วย
บ้านเรา ไม่เห็นบ้านเลยเนี่ย
บ้านยังไม่เห็นอะไรเลย อันนี้ก็ทึบเลย
นี่รถเราจอดนี่ นี่ก็ทึบเกิน
อันนี้กล้องกล้องเธอน่าจะสวยอ่ะ
ใช่มากล้องมึงเล่นสวยกว่ากล้องกู กล้องกูยังเห็น
พอมันเก็บความละเอียด
โอ้โหทุกคนนี่ไม่ใช่ควันรถนะครับนี่หมอก
ผมเกินบ้านอะบ้านหายไปไหน
บ้านหายไปไหนอยู่ฝั่งนู้นไม่มีบ้านเลย
มาคุ้มแล้ว เอาแม่ดิเอาแม่ มันเด็กทารกเลยสัส
ครับทุกคน เรากำลังจะไปช่องมิตรภาพกันนะครับ
ทำไมต้องทำเสียงลงมา
เราจะไปดูกันที่ว่ามันจะสวยขนาดตอนนี้หมอกก็กำลังลงแล้วนะครับทุกคน เรามารอบนี้คุ้มอ่ะ
มีหายหรอกเราจะโปรโมทให้แทนที่จะดีใจด้วย
นั่นดิ
อืมเยอะไปงั้นแหละไม่มีอะไรหรอก
ผมก็เลยเข้าไปแอด
ไอ้แจ๊คไอ้แพตตี้ยังมาถ่ายเล่นเลย
อ๋อไม่เห็นละ
ที่มันมาเนี่ย
ใช่ครับ
มีอะไร
โว้ว โอ้แม่สาวน้อยโอ้ โอ้โห
พี่บอลจับไปเฟิร์นได้เด็กกิ้ง
ลูกขนุนเลย
กิ้งมันไปหยุดไม่อยู่เลยนะ
เนี่ยอะไร
ไปเลยนะ ไอ้ตรงนี้มันจะมีเจดีย์อยู่นะแล้วก็เลยเลยไปอีกหน่อยเนี่ยมันจะเป็นบล็อกวาวพม่าคือบนท่อก๊าซ ที่เขาปล่อยให้ถ่ายตรงนี้เป็นจุดวางท่อก๊าซเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้มันจะมีตรงนี้จุดหนึ่งตรงนี้จุดหนึ่งแล้วก็ไปนู่นเลย ยาวเลยมันเป็นก็สอง
ไทยปะนี่
จำไม่ได้
ชั่วโมงอะแต่มันเป็นด่านขุด
เธอเหมือนเธอคนทำคีโมเลยวะ
เหมือนคนแบบจะตายแล้วขอมาช่วยขอมาเที่ยว
แต่เราพรุ่งนี้เราอาจจะมาอาจจะมา
มาเหอะพี่เชื่อบอกเลยว่า ทะเลหมอกเนี่ยไม่แพ้กัน
โอ้
บอกให้แล้วช่วงนี้มันเป็นอย่างนี้
และ
ไม่
อุ้ย
ตัวนั้นทำแบบนี้ นี่เวลาเวลากระตุกแว้
ปวดแบบปวดมาก
ทุกคนแต่ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะวันนี้ก็หมอกมันเยอะ ต้องมาดูพรุ่งนี้เห็นพี่เขาบอกว่า พรุ่งนี้อะ ทะเลหมอกจะสวยมาก ครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็
มาเที่ยว
มาอยู่กันที่
เหมืองแร่
เหมืองแร่ครับทุกคนตรงนี้ครับอันนี้ก็จะมาพามาดูรถที่ เขาใช้ในการขุดแร่ขนแร่
ประมาณกี่ปี
ประมาณกี่ปีนะเขาบอกเมื่อกี้ นี่ครับทุกคน มันก็เหมือนรถแมคโครเลยนะเหมือนรถแมคโครแถวบ้านเราอะนะอันนี้ก็คือ น่าจะเป็นเครื่องจักรที่ขุดแร่ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูบ่อปลาคาร์ฟนะครับ ที่เขาบอกว่า สวย มากๆของที่นี่นะครับทุกคนไปเราไปดูอุ้ยสวยจริง ทุกคน น้ำใสมาก
สวยเนาะ
สวยจริงเธอ
จะถ่ายไงให้เขาเห็น
ทำไมปลาคาร์ฟมันไม่ตายวะ เดินไปเดินไปเลย เย้ ได้
ฮะ ไดโอ
โอ้โหโอ้โหสวยว่ะ สว่าง
เหยียบเหยียบเหยียบให้เขาถ่าย
ได้
เออเอาเลยเอาเลยเนี่ยหนึ่งหันหน้ามาอย่างนี้หน่อยหนึ่ง
ถ้ามาเช้ากว่านี้ก็น่าจะไม่เห็น
หันหน้ามา
เพราะรอบรอบเช้ากลับกันไปแล้วไม่น่าจะเห็น
เอ้ยหาเปล่า
คุ้มไหม
อ่ะสลับกันไป สลับสลับ สลับกันเลยสลับกันเลย
โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้า
ตกนะ เตียงเลย
มีไดโนเสาร์หน้า
โกเวนโก ท่านี้เลยท่าเดียวกันเลย ชัดเลย วิลสัน
<laughs> นี่เราดูช่องเดียวกันใช่ไหม
ลืมตาไม่ขึ้น
ลืมตาไม่ขึ้น
ไป
แล้วก็จะมีเจออ่าวเวิ้งของ ทะเลน้ำมัน มองเห็นทะเล นะครับห่างประมาณหกสิบโลจากนี้ไปนะครับ ถ้าฟ้าเปิดเนี่ย ตรงเนี้ย มันจะมีภูเขาเล็กๆยาว เขาเรียกเทือกเขาตะนาวศรี นะครับต้องนึกถึงแผนที่ประเทศไทยเลยนะ อ่าผมที่แนะนำอย่าลืมแวะนะครับ ร้านขนมครับผม
โอเคครับตอนนี้ก็กลับแล้ว
หิวข้าวแล้วหิวข้าวหิวข้าว
ใช่หิวข้าวเราไปกินข้าวเช้ากัน
หืม
เราไปกินข้าวเช้ากันใช่กินข้าวเช้าเสร็จก็น่าจะออกจากที่นี่แล้ว สวยครับแนะนำ แนะนำให้มา
ต้องขึ้นต้องขึ้นมาเวลาประมาณนี้นะฟ้าเปิด
ใช่ประมาณเจ็ดโมง แดดออกครับ
มารอรถประมาณหกโมงครึ่งเจ็ดโมง
ใช่ถ้ามาแบบเช้าไปก็อาจจะไม่เห็นแบบเมื่อกี้นะ
โอ้ตอนนี้คนละเรื่องเลย
ใช่ดีเราโชคดีอะ
อืม
ครับมาแล้ว
หิวอะ
ไปเจอกัน ก็แนะนำนะให้มา เพราะว่ามันสวยมากต้องมาเห็นแบบว่าด้วยตาตัวเองเลย ในกล้องในกล้องมันอาจจะไม่สวย
คือ ดูดูในกล้องอะถ่ายหมอถ่ายไงก็ไม่ได้ไม่สวยเท่าเท่าดูด้วยตาตัว
ใช่ไม่ใช่ครับมาดูเอง
ก็เห็นแล้วว้าวเพราะว่าวินาทีฟ้าเปิดแล้วคือแบบ
ใช่แล้ว เราเราโชคดีด้วยเพราะว่าเรา ไปแบบว่าแดดออกพอดี บางคนเขาไปก่อนไง
เหมือนเหมือนที่เขาบอกอ่ะอีต่องก็คือเทวดากับเขา
อืม
โหฟ้าเปิดแล้วแบบโอ้ my god
สุดยอด ต้องมา
ไอเหนียว
แล้วเดี๋ยวเสร็จนี้ก็น่าจะกลับไปแหละ ก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ก็พี่ชายผมก็ก็ ยังไม่ออกมาจากที่พัก ขอคลิป
ไม่กำลังกำลังออกมาแล้ว
ใช้กันออกมา เดี๋ยวตามมา นี่เรามาถ่ายรูปกันก่อน ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ และเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป ถ้าเกิดชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ หรือว่า อยากให้ผมไปที่ไหนหรือว่าแนวไหนก็บอกได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า
เนี่ย